แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-on แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-on พบกันแน่นอนมา test อุปกรณ์เสียง เอามิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง มิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง เอามาขึ้นเขียงชำและชำแหละ เปิดกล่องงัดแงะตามอำเภอใจ เสียหายช่างหัวแม่มัน เสียหายก็ช่างหัวแม่มัน ผมไม่รับประกันถ้าส่งมาฟ้าฉาย ผมเหยียบผมโยนกระจาย ผมเหยียบผมโยนกระจาย ถ้ากลัวชิบหายไม่ควรส่งมาของดีหรอกนะ จึงมารีวิว
สวัสดีครับ พบกันในช่วงใหม่นะครับสำหรับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงนะครับ มาในช่วงของฟ้าฉายแฮงสะออนนะครับคำว่า hands-on ก็จะพ้องเสียงกับคำว่า hands on ในภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆก็คือการมารีวิวอุปกรณ์ง่ายๆ สไตล์ผมแฟรงกี้นะครับ ซึ่งไม่ได้อิงกับค่ายไหนทั้งนั้นนะครับ วันนี้มีไมโครโฟนนะครับมา เรียกได้ว่ามาแกะกล่อง Hands-on ให้ดูนะครับ เป็น ไมโครโฟนรุ่น ที่ราคาไม่ค่อยแพงมากนะครับ ขอกินกาแฟกันนะครับ ไม่ค่อยแพงมากนะครับ มีเพื่อนมาช่วยรีวิวด้วย ยังไงลูก ช่วยพ่อรีวิวนะครับ ไป เป็นไมโครโฟนราคาประหยัดนะครับจาก ค่าย Superlux Superlux เนี่ยเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วว่าเป็นค่ายของ ไต้หวันนะครับ เป็นไมโครโฟนในรูปแบบของวินเทจที่ทำออกมาหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะถูกใจ คน วัยรุ่นนะครับฮิปสเตอร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่ผมค่อนข้างพอใจมาก พ่อกำลังรีวิว ก็คือนะครับ เขาไม่ใช่เป็นไมโครโฟนแบบ cardioid ทั่วไปกิ๊กก๊อกทั่วไปนะครับ แต่ดู รูปร่างนะครับ แล้วก็ polar pattern เนี่ยครับเขาเป็น super cardioid นะครับ super cardioid เนี่ยราคาถ้าพูดถึงในตลาดเนี่ยราคาจะไม่ค่อยถูกเหมือนกับพวก cardioid ทั่วไปนะครับ องศาของเขาเนี่ยทางด้านความกว้างนี่อาจจะแคบไปนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีติ่งมานิดนึงนะครับ สามารถ ด้านนี้เป็นด้านที่รับสัญญาณนะครับ แต่ด้านหลัง ก็สามารถรับสัญญาณได้นิดหนึ่ง นั่นคือเอกลักษณ์ของไมค์ super cardioid ผมดูแล้วเนี่ยนะครับ จากสเปคที่ให้มาเนี่ยนะครับ บอกว่าเป็น ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 50 เฮิรตซ์จนถึง 15K นะครับ ก็คง ครอบคลุมความถี่ของ เราที่พูดไปที่ร้องไปนะครับ แล้วก็เรื่องของ sensitivity ความไวนะครับทำมาได้ไม่เลวนะครับ ก็คือ 1.8 มิลลิโวลต์ต่อปาสคาลนะครับ ปาสคาล ตรงนี้นะครับ ตัวเลขของ sensitivity นี้ก็จะเป็นตัวบอกว่า อย่าง 1.8 นะครับ กับ 1.7 มิลลิโวลต์นะครับ 1.8 ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ น้ำหนักก็ ถือว่า จับแล้วเหมาะมือครับนะครับ พอดีกับมือนะครับสำหรับท่านที่ชอบ กำหัวไมค์นะครับ ครึ่งเช้าที่เจอปัญหาเรื่องของกำหัวไมค์จะกำไปก็กำไปนะครับ กำได้ก็กำไปนะครับ เอาไปใช้เลยครับรีบเอาไปใช้เลยนะครับ สวิตช์ทำออกมาก็ค่อนข้างนะครับ ถามว่าเหมาะสมกับราคาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าไมค์ราคาอย่างนี้นะครับ 2,000 กว่าบาท สวิตช์ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดยึดนะครับ จุดหมุนอะไรพวกนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดี มีลวดตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ดึง ตอนนี้นะครับ พอเห็น รูปร่างหน้าตาเห็น ฟังก์ชันต่างๆในตัวเขานะครับ แอบมีกิ๊บเก๋มีลูกอมให้มาด้วยนะครับ ด้านหลัง ด้านใต้นะครับมี นะครับ ลูกอมเอาไว้สำหรับเป็นอะแดปเตอร์สำหรับใส่ขาตั้งไมโครโฟนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัว connector สำหรับต่อ ตอนนี้ผมอยู่กับลำโพงนะครับ เป็นลำโพง Active นะครับ ใช้ amp module ของ amp ด้านหลังนะครับ ผมจะเสียบไมค์ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ ลองดูเสียงว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นรูปร่างหน้าตาก็ใช้ได้นะครับ ผมจะเปิดนะครับ ฮัลโหล 1 2 3 4 โอ้ ผมเป็นคนเสียงที่ค่อนข้าง ทุ้มนะครับ ทุ้มเฮ้อปกติถ้าเป็นไมค์ทั่วไปนะครับ ที่เอามาใช้เนี่ย ถ้าใกล้ขนาดนี้จะมีปลายเสียงแตกแล้ว แต่นี่ ไม่ธรรมดานะครับ ด้านหลังนี่รับสัญญาณได้นิดหนึ่งเพราะว่าเป็น Super Cardioid ผมค่อนข้างไม่ผิดหวังกับไมค์ราคาประหยัดขนาดนี้ครับ 2,000 กว่าบาท ไม่ถึง 2,500 นะครับ โคตรถูก เฮ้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 ว้าวพอออกจากแกนนะครับ ก็คือ 180 องศา reject อยู่แล้วนะครับ พอ ใช้ได้เดี๋ยวลองเทียบกับไอตัวนี้นะครับของ EV ไม่ราคาหลัก โฮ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 ตัวนี้นะครับเสียงกลางมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นไมค์ ราคาค่อนข้างสูงเสียงกลางมาแต่ว่าอันนี้ก็ได้เรื่องของราคาประหยัดไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ ฮ่อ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  6 5 4 3 2 4 8 0 2 ฮอฮอ นะครับ ถ้าพูดถึงความประทับใจนะครับราคาอย่างนี้นะครับซุ้มเสียงที่ได้นะครับ ซื้อติดรถไว้ ติดเครื่องไว้นะครับไม่เสียหลายนะครับ วันนี้ก็ เอามารีวิวให้ดูนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ซื้อที่ณัฐพงศ์นะครับซื้อที่ณัฐพงศ์ก็ได้ ณัฐพงศ์จะขายถูกหรือขายแพงกว่า ไม่รู้นะครับหรือสะดวกซื้อที่ผมก็ซื้อที่ผมนะครับสะดวกที่ร้านอื่น เช็คดูราคาแล้วราคาถูกกว่าก็ซื้อที่ร้านอื่นก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมแฟรงกี้ฟ้าฉาย <coughs> ในช่วงฟ้าฉาย แฮงสะออนหรือ Hands-on นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกัน ในคลิปหน้า อาจจะเป็นอุปกรณ์ตัวไหนเราไม่รู้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-on แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-on พบกันแน่นอนมา test อุปกรณ์เสียง เอามิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง มิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียงเอามาขึ้นเขียงชำและชำแหละ เปิดกล่องงัดแงะตามอำเภอใจ